อะไรที่ฉุดรั้งคุณอยู่คะให้คุณไม่ประสบความสำเร็จและยังเป็นตัวตนเก่าก็คือคนเดิมๆพฤติกรรมที่คุณก็ไม่ได้ชอบนะแต่คุณก็ไม่สามารถก้าวข้ามออกมาได้นะคะสวัสดีค่ะคุณครูลูกหวายค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนและเป็นนักบำบัดด้านพลังงานค่ะที่โชคดีมากเลยว่าหวายได้ช่วยผู้คนมาประมาณสักสิบกว่าปีแล้วแล้วคนพันกับคนค่ะกลับมามีชีวิตที่ดีและมีความสุขมากขึ้นนะคะวันนี้ค่ะหวายเอาเคล็ดลับดีๆมาให้เหมือนเดิมเนาะนั่นก็คือสิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้นะว่าเนี่ยถ้าคุณทำอย่างนี้ต่อเนื่องในทุกๆวันนั่นแหละค่ะเป็นตัวการสำคัญเลยนะที่ทำให้คุณนะคะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ไม่สามารถลิขิตชีวิตตัวเองและคุณก็จะดึงดูดแต่สิ่งที่คุณไม่ชอบแหละเข้ามายิ่งไม่ชอบอะไรยิ่งดึงดูดเข้ามาค่ะสิ่งนั้นก็คือการบ่นนั่นเองถ้าใครยังบ่นอยู่ในทุกๆวันนะคะและได้ดูวิดีโอนี้นะหวายบอกเลยว่ามันจะสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้อย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าอะไรคะการที่คุณบ่นนะคะทุกครั้งที่คุณบ่นมันเกิดจากตรงนี้ความคิดเหมือนคุณไม่พอใจอะไรปั๊บความคิดมันเอาออกมาแล้วคุณก็พูดออกไปคุณบ่นออกไปคุณสบถออกไปพลังงานลบตัวนี้นะคะมันจะส่งคลื่นนะไปที่สมองอีกนะทำให้คุณเกิดอิโมชันอารมณ์ที่มันติดลบไม่โอเคแล้วเกิดความรู้สึกที่ไม่โอเคอย่างต่อเนื่องนั่นแหละค่ะมันจะไปดึงสิ่งที่มันไม่โอเคที่คุณไม่ชอบแหละยิ่งกลับเข้ามาหาคุณเออดังนั้นรู้เรื่องนี้แล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือคุณพูดกับตัวเองยังไงตอนคุณตื่นนอน เวลาคุณตื่นนอนตอนเช้าคุณพูดคำพูดไหนประโยคไหนคือประโยคแรกที่คุณพูดกับตัวเองนะเช่นคุณอาจจะพูดกับตัวเองว่าเฮ้ยร่างกายฉันแข็งแรงมากๆเลยอวัยวะภายในของฉันทำงานได้อย่างดีมากๆฉันมีพลังที่สดชื่นแจ่มใสในทุกๆวันเนี่ยค่ะพูดกับตัวเองดีๆและก่อนนอนนะคะกลับมาก่อนที่คุณจะล้มตัวลงนอนคุณก็พูดกับตัวเองค่ะว่าโอ้ยวันนี้ฉันมีพลังที่สดใสจริงๆเออวันนี้ฉันมีพลังที่เข้มแข็งจริงๆการงานของฉันเป็นการงานที่ยอดเยี่ยมมากๆเนี่ยค่ะพูดกับตัวเองแบบนี้ตอนตื่นนอนกับก่อนนอนนะคะถ้าคุณทำได้ในทุกๆวันคุณกำลังจะสร้างสารเคมีตัวตัวใหม่คุณกำลังจะสร้างข้อมูลใหม่ๆดีๆออกมาคุณคิดใหม่คุณพูดใหม่พูดกับตัวเองดีๆคุณจะเกิดอารมณ์และความรู้สึกใหม่ๆตรงนั้นแหละค่ะมันจะส่งคลื่นพลังงานดีๆไปดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณและถ้าคุณทำอย่างนี้ได้มันจะยิ่งดึงสิ่งดีๆโชคดีๆคนอุปถัมภ์ดีๆความรักความสัมพันธ์ดีๆมาให้คุณได้อย่างแน่นอนค่ะถ้าใครทำได้แค่เลิกบ่นนะชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปอย่างโอ้โหอัศจรรย์แน่นอนค่ะถ้าใครชอบวิดีโอสาระดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามไว้ได้นะคะที่ช่อง TikTok ที่ชื่อว่า Sleep Studio แล้วก็ Facebook ที่ชื่อว่า Minim Studio พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ